จูงกาไม่เอามาโอนตอนแตรนางเนื้อหมปละเหมาะของคราเมล สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้จะพามาทำข้าวเม่าของ กัมพูชานะคะทำไมถึงเรียกว่าข้าวเม่ากัมพูชา เพราะว่าข้าวเม่าเนี่ยเราซื้อของคนกัมพูชาจริงๆเลยที่เขามาออกงานมหกรรมสินค้าชายแดนไทยกัมพูชา สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะก็งานเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมจนถึง สาม กันยายนก็สนุกสนานทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นข้าวเม่าของจังหวัดกำปงธม เขาขายอยู่ที่ ห้าสิบ บาท และพันธุ์ข้าวที่เขาใช้ก็คือพันธุ์ข้าวดอกลำดวน อันนี้ขยมก็ติงข้าวเม่าอีของโมปิติกำปงธม เส กอกษัตกีประก็ปากกาลำดวน น้องเมียนอวยคละก็เมียนข้าวเม่าในกสกอร์ตโนดก็ติงโมปีของกัมพูเชียได้เคนีย และก็จะมีน้ำตาลนะคะ เราก็ใช้น้ำตาล จากลูก ตาลของประเทศกัมพูชาเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ สี่สิบห้า บาทเขาก็มาขายในงานด้วย วันนี้ วัตถุดิบก็จะมีจากกัมพูชาแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือของไทยค่ะ มะพร้าวขูด ก็มีโดงโดงกอเนาะ ยูโดงกระเทินเนอร์ แล้วก็จะมีน้ำตาอ่ะไม่ใช่ค่ะ เกลือค่ะเมล แนกก็เมียนเมลพองแนกก็โดงโดงนี่อยู่แต่กระเทินเนอร์มันเป็นจ่าเนอร์โดงกระเทิน นางมือเนอร์นางปลาอย่างจนาแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการคลุกเคล้านั่นเองไงแน่นางบายหกเฮ้ยข้าวเมาของ บองโอนโมปีคังกัมพูชา เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการคลุกเลยนะคะ เราจะได้ทานข้าวเม่าของคนกัมพูชา
ตับตั้งอ้อย
ไงเน่แม่นางปละเมาะออยโฮ
ตับตั้งอ้อย
ปละตังอ้อเฮ้ยฮะ เออซิมอ้อแม่ตุกกล้าตะบานปละกล้าแม่แม่ แม่จะทำการ ข้าวเม่าแม่กล้ากล้าฮอฮอแต่ซิมอ้อ จะทำการคลุกข้าวเม่าให้กินนะคะ
จนดอกกันลายนะ
<laughs> จากคนเขมรสุรินทร์โดยแท้เลยก็จะคลุกข้าวเม่าของกัมพูชาโดยแท้เช่นกัน อาน้องปลาโมเมอจะง่ายเวลานี่นะ ดาโอยติด ดาโอยติด ต่อไปดูนะจะใส่อะไร
ដាក់ស កល
ดะสกอร์นี่สกอร์สกอร์
ក៏ គេណាបានវា
นี่กระเบิกเวียนหน่อย
គេរឹងចកមែនទេ
เวียมันเรื่องเต้วิเกิด วิเกิดพงเต้แม่ แม่ว่าทำไมมันแข็งล่ะคะไม่ใช่มันเป็นผง นุ่งหอยเบิกนุ่งหอย ไม่รู้จะได้กินไหมคะวันนี้มาลุ้นนะคะมาลุ้น <laughs> ว่าเราจะได้กินข้าวเม่าจากประเทศกัมพูชาไหม โดยปกติไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะเอิญว่า
ដាក់ សកល ច្រើន ឡាដាក់
เอ่ออันนี้บังคับคุณแม่นะคะให้ใส่ถุงมือได้หนาดะปนากระดะเตอแม่ถามว่าใส่เท่าไหร่ไม่รู้อันนี้ก็เป็นสูตรที่ทำกินเองเราก็จะไม่มีสูตรแน่นอนตายตัวนะคะ เทลงไป วางวางเวียจะโตตังอ้อเนอะแม่
ហឹម
วางเวียเทลียโตตังอ้อน่ะ
ទេ
ระวังสกอร์เวียเทลียโตตังอ้อน่ะ ระวังน้ำตาลจะตกลงไปหมดนะคะ เมลอ๋อคลุกก่อนแล้วแม่ก็จะทำการคลุกคลุกคลุกนะคะคลุก น้องบานซีบ้องไงเนี่ย <laughs> อ่ะพี่สาวไม่ช่วยไม่ยอมแล้วนะคะต้องมาช่วยแล้วนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ทานนะวันนี้ <laughs> อ่ะยำ
ញ៉ាំ ទៅ
ปละปละออยโจเคเนียก็คือการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามะพร้าวที่เหมาะสมที่สุดต้องเป็นมะพร้าวพอกระเทินก็คือไม่อ่อนเกินไปและก็ไม่ใช่มะพร้าวแก่นะคะ พี่สาวก็ใส่น้ำตาลลงไปอีก อ่ะเมลเมลน้ำเมล ดะเมลเลยอ่าแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะเกลือ จับที่จับที่ไอ้แม่มาเดี๋ยววิลโตวิลโมนะ <laughs> เดี๋ยววิลโตวิลโม <laughs> พี่สาวว่าไม่ได้การแล้วนะ ต้องช่วยแล้วนะมัน จะไม่ได้รับประทานนะวันเนี้ย เออดูสิคะวันนี้เราใส่เราใช้วัตถุดิบ จากประเทศดั้งเดิมเลยคือกัมพูชานะคะที่เป็นข้าวเม่าก็คือวัตถุดิบก็คือข้าวเม่าแล้วก็น้ำตาลดูสิคะว่ารสชาติวันนี้จะออกมาอย่างไร มือรสชาติกินเนอร์มันก็ยังจะน่าไงไหนนู้นนะ <laughs> มองกระมงกีคลุกเนอร์ พี่สาวก็ทำการคลุกแล้วนะคะ น้องมือเวียนน้องเกิดยังจะนาวิตื่นเต้นนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงดูสิคะอ่ะแม่กินแล้วนะ
អែម ទៅ ហើយ យាម
แม่กินแล้วนะแม่กินแล้วนะคะ ก็จะนาค่ะแม่
អែម
ก็จะนาค่ะ เวียมันเป็นโจคเนียเนาะ มันดะตึกมันดะตึก โดง
លង
ไม่ได้ใส่น้ำมะพร้าวเนาะต้องใส่น้ำมะพร้าวด้วยอ่ะ
ហឹកមកហើយលង
<laughs> น้ำมะพร้าวพี่สาว <laughs> กินหมดแล้วค่ะ <laughs> ที่จริงต้องใส่น้ำมะพร้าวด้วยมันจะได้แบบเปียกๆเนาะ อ่ะจะง่ายนะ ชิมหอยชิมติด ชิมแล้วชิมอีกนะคะ ปรับนั่นแต่แม่ไม่บอกอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะแต่รู้ว่าชิมแล้วชิมอีก
งานเฮ้ย
โอ้จะง่ายเฮ้ยนี่นะ
อืม
ไอ้ยะ แม่บอกว่าอร่อยแล้วนะคะเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะท่านจะสังเกตว่าสีเป็นน้ำตาลเนาะอาจจะไม่เหมือนที่เขาขายเนาะเพราะว่าน้ำตาลมันน้ำตาลที่เราใช้เป็นน้ำตาลลูกตาลน้ำที่เอาจากลูกตาลมาสกัดเป็นน้ำตาลเป็นผงนะคะเขาเคี่ยวจนได้เป็นผงออกมา ก็เลยทำให้สีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีน้ำตาลก็จะทำให้ข้าวเม่าของเราเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง อ่ะลองชิมมายุ
อืม
อ่ะพิธีกรชิมด้วยเดี๋ยวจะขอชิมก่อนนะคะ <laughs> ใช้มือเลยนะคะเปิบ อ๋อ อืม จะง่ายจังเลยเนาะ
อืม
อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกท่าน จะง่ายครั้ง อืมยุจะง่ายอย่าง ไม่เหมือนที่เรากินที่เมืองไทยนะคะ อืม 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 ง่ายนะแม่ แม่ง่ายนะ
อืม
นะคะก็วันนี้มารีวิว ข้าวเม่าจากประเทศกัมพูชาโดยคนเขมรสุรินทร์ในการปรุงนะคะเป็นไงคะชอบไหมคะถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามช่องด้วยนะคะเจอกันใหม่ในวิวหน้าអរគុណម៉ែឪបងប្អូនចិនច្រើននៅឃើញគ្នាក្នុងវីដេអូខាងមុខ។